สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการที่ผมใช้โหมด AV ในการถ่ายภาพนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าผมมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับโหมด AV สักเท่าไหร่นะครับ ปัจจุบันเนี้ยผมได้ใช้กล้องตัวนี้ถ่ายรูปที่ผมใช้ถ่ายรูปเลยนะ ผมจะใช้โหมด M กับแค่ ซี หนึ่ง ที่ผมเคยตั้งไว้แล้วก็ ซี สอง ที่นานๆใช้ทีเดี๋ยวผมใช้แค่ ซี หนึ่ง กับ M นะครับ ส่วนมากนะครับผม ณ ปัจจุบันนี้ที่ผมใช้ถ่ายรูปนะครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยผมก็จะใช้โหมด AV เป็นหลักเพราะว่ามันถ่ายค่อนข้างง่าย เอาจริงๆมันเป็นโหมดที่ดีและถ่ายค่อนข้างง่ายมากนะครับ และถ่ายออกมาสวยด้วยดีด้วย แต่ข้อจำกัดของมันก็คือในโหมด AV มันเนี่ยผมต้อง มองว่าต้องมีแสงสักหน่อยหนึ่งอะต้องมีแสงสักระยะสักหน่อยหนึ่งอะมันถึงจะถ่ายออกมาได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆทั้งโหมด M และโหมด AV ให้ฟังนะผม ผมจะเอาแค่สองโหมดนี้เป็นหลักนะ เป็นโหมดที่ ผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าหลักการทำงานของโหมด M เป็นไง และหลักการทำงานของโหมด AV เป็นไง แล้วทำไมผมถึงมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับโหมด AV นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาไขคำตอบกันในคลิปนี้เลยครับผม ก็ขอเริ่มจากโหมด M ก่อนนะครับผมโหมด M นะครับ อันนี้ผมอยู่ในโหมดภาพถ่ายนะครับ ก็เป็น M อะไรอะไรก็ปกตินะครับผมอันนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ตั้งค่าได้ไอ้นี่คือหน้าจอในเนี่ยในช่องในกระจกเห็นไหม กดไปปุ๊บมันจะเห็นผมมันจะเห็นไหมเนี่ย โอเคไม่เห็น เห็นไหมเนี่ย อ๋อไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเข้ามาที่ Live View นะครับผมผมเอาเป็นสีชมพูมันจะได้ดูชัดหน่อยนะ โอ้จริงๆมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ยังพอเห็นนะครับโอเคก็ขอให้เห็นหน่อยนะ โอเคก็หลักการพื้นฐานการถ่ายรูปนะครับผมมันก็จะมีจริงๆมันจะมีสามหัวข้อหลักๆนะมันจะมีสามหัวข้อหลักๆคือมีเรื่อง Speed Shutter ค่ารูรับแสง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Speed Shutter รูรับแสงแล้วก็ ค่าความไวแสงคือ ไอ เอส โอ นะครับแล้วก็มีค่าชดเชยแสงมาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายนะว่าโหมด M เนี่ยมันทำงานหลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะผมขอ fix ไอ เอส โอ ไว้แค่นี้มันจะได้มองเห็นกันชัดๆนะ อ่ะ ค่า Speed Shutter นะครับผมอ่ะผมกดที่ Speed Shutter ปุ๊บนะ เราก็สามารถเลือกได้ นะครับผมเราสามารถเลือกได้เท่าไหร่ก็ได้นะตามที่กล้องสเปคกล้องกำหนดไว้อย่างนี้ก็คือสามสิบวินาทีถึง อ่า หนึ่งทับแปดพันนะครับผมซึ่งอันนี้เราสามารถ fix เองได้หมดเลยแต่เราไม่สามารถให้มันเป็น auto ได้ Speed Shutter นะเราไม่สามารถให้มันเป็น auto ได้นะครับต่อไปเป็นค่ารูรับแสงครับผมค่า F ลองดูนะ ค่า F เนี่ย อ่ะ ค่า F เรา ค่า F เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับ แต่เราก็ไม่สามารถ fix เอ้ยไม่เราไม่สามารถให้มันเป็น auto ได้เหมือนกัน อ่า speed shutter กับค่า F เนี่ยในโหมด M เนี่ยเราไม่สามารถ auto ได้นะ ส่วนต่อมาไอ้นี่ชดเชยแสงเราไม่สามารถแก้ไขมันได้นะผม เพราะอะไร เพราะเราตั้งค่า ไอ เอส โอ fix ไอ เอส โอ ไว้นะ ถ้าผมตั้งค่า ไอ เอส โอ เป็น auto เมื่อไหร่เนี่ย ค่าชดเชยแสงเราจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามปกติเห็นไหม สามารถปรับเปลี่ยนได้ แต่ถ้าผม fix ไอ เอส โอ เมื่อไหร่เนี่ย ค่าชดเชยแสงก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้แหละ เห็นไหม มันก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ซึ่งใครที่อยากถ่ายง่ายๆนะ แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ย เราก็ปรับค่า ไอ เอส โอ เป็น auto ไว้ แล้วเราก็ตั้งค่าชดเชยแสงเอา ซึ่งชดเชยแสงเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าเราตั้งค่าอะไรไว้ เช่น ผมตั้งไว้แบบว่าให้มันแบบว่าพอดีก็คือไม่บวกไม่ลบไม่ under ไม่ over อะไรเลยนะครับผม มันก็จะทำการคำนวณค่า ไอ เอส โอ ให้ไหมค่า ไอ เอส โอ มันก็จะเปลี่ยนผันไปตามแสงที่เจอนะครับ และค่าชดเชยแสงเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับไอ้ตรงนี้ด้วยนะ ไอ้ระบบวัดแสงนะว่าเราเปิดวัดแสงตัวไหนนะครับผม มันก็ต้องดูด้วยว่าเราใช้ตัวไหนกันนะครับ ซึ่งไอ้อันเนี้ยก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับผมว่ามันใช้งานอะไรยังไง หรือจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องค่าวัดแสงนะครับผมก็บอกมานะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ โอเค ซึ่งอันนี้นะ ไอ เอส โอ Auto เราถึงจะปรับค่าชดเชยแสงได้นะครับ เนี่ยแสงก็จะไปตามที่เราปรับไปนะ เราต้องการให้มันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเราสามารถแตะได้เลยนะ หรือผมตั้งคีย์ลัด ผมตั้งคีย์ลัดไว้ตรงนี้นะ ผมตั้งคีย์ลัดไว้ ให้มันกดง่ายๆหน่อยนะครับผม ค่า ไอ เอส โอ ก็มีปุ่มกดอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะนี่ มีปุ่มนี้อยู่ ปึ๊บ กดก็เข้ามาใช้ได้เลย ถ้าผม fix ค่า ไอ เอส โอ ไว้ สี่ร้อย ปุ๊บชดเชยแสงก็ไม่ขึ้น แต่ว่ามันจะขึ้นว่าตอนนี้แสงมัน under กี่ stop ลบ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ซึ่งเราสามารถดูแสงได้จากตรงนี้เลย ถ้าบางทีไอ้ตัวหนังสือมันไม่ขึ้นอ่ะ ไอ้ตัวที่แบบมันไม่ขึ้นว่า เอ้ย มันอยู่ตรงไหน เรากดโฟกัสทีหนึ่งนะ มันก็จะขึ้นเห็นไหม อันนี้เห็นไหม มันก็จะขึ้น อ่า โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับโหมด M คือเราตั้งค่าเองได้หมดเลย ถ้าเราตั้งค่า ไอ เอส โอ เป็น auto ชดเชยแสง เราถึงจะเลือกได้ แต่ถ้าเราตั้งค่า ไอ เอส โอ เป็น fix แบบนี้ไว้น่ะ ชดเชยแสงเราเลือกไม่ได้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกับโหมด AV นะครับผม โหมด AV นี่คือโหมด Aperture Priority นะ โหมด AV นี่ก็ถ้าเรามาสังเกตดีๆผมให้สังเกตดูจากตรงหน้า Live View นี่ก่อนนะ เมื่อกี้มันจะไม่มีภาพไหมแล้วตรงนี้มันจะมันจะวิ่งของมันเองเห็นไหม ถ้าเกิดผมกดโฟกัสทีหนึ่งปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้ดูว่า Speed Shutter เนี่ยมันวิ่งอยู่เท่าไหร่ Speed Shutter เราไม่สามารถตั้งค่ามันได้เลยนะผม มันก็จะกลายเป็นช่องศูนย์ไปเลยนะ ก็คือถ้าเรามาดูที่ Live View เนี่ยเราจะเห็นชัดมากๆนะ คือ Speed Shutter เราเนี่ยไม่ขึ้นตรงนี้ ไม่ขึ้นนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเรากดโฟกัสทีนึงหรือว่าเราทำไงให้มันโฟกัสอ่ะ เออ มันก็จะขึ้นให้เรานะครับผม แต่ว่าค่ารวบแสงเราสามารถเลือกเองได้ ค่ารวบแสงเข้าไปดู ค่ารวบแสงเหมือนเดิมครับ เราสามารถเลือกเองได้หมด แล้วก็ สังเกตอะไรไหมครับผม ไอ เอส โอ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย ผมตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย นะ ผม fix มันไว้นะ แต่ว่าค่าชดเชยแสงเราเนี่ย ทำไมมันตั้งได้ ลอง ลอง ลองตั้งดีว่าได้จริงไหม ได้จริง อ่า ซึ่ง ไอ เอส โอ Auto ก็ไม่ต่างกันนะครับ ถ้า ไอ เอส โอ Auto ก็ชดเชยแสงเราก็ตั้งค่าได้ตามปกติไม่ต่างกันนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งนี่แหละครับผมคือความแตกต่างของโหมด M กับโหมด AV นะ โหมด AV เนี่ย เราไม่สามารถเลือกค่า Speed Shutter เราเองได้นะครับผม แต่ว่าเราจะสามารถเลือกได้ สาม ค่าหลัก จริงๆ ไอ้สองค่านะชดเชยแสงกับค่า ไอ เอส โอ เนี่ย ผมให้ว่ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วกันนะ ผมให้มันเป็นตัวเดียวกันนะ ในโหมด M แล้วกัน คืออธิบายลงลึกมาเดี๋ยว เดี๋ยวจะงงกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ โหมด AV เนี่ย เราไม่สามารถตั้งค่า Speed Shutter ได้ แต่เราตั้งค่ารูรับแสง ชดเชยแสง แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ได้ตามที่เราต้องการนะครับผม ซึ่งโหมดเนี้ยมันจะ auto อยู่อย่างเดียวคือ Speed Shutter เราไม่สามารถไปยุ่งกับมันได้เลย แล้ว Speed Shutter เนี่ยมันมีผลกับอะไรบ้าง Speed Shutter เนี่ยมันมีผลของความ motion blur ของการเคลื่อนไหว กับการจับ action การเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าคุณไปอยู่ในที่แสงน้อยๆเนี่ย ในอาคารอะไรที่แบบเปิดไฟสลัวๆเนี่ย คุณใช้ตัวโหมด AV ไปถ่ายเนี่ย โอกาสที่จะภาพมันจะเบลอเนี่ย มีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะ ถ้าค่ารูรับแสงของคุณไม่ได้กว้างมาก ถ้าเลนส์ตัวนั้นรูรับแสงของคุณไม่ได้กว้างมากอะใช้โหมด AV ในการถ่ายค่อนข้างอันตรายนะ อันนี้คือผมเจ็บไปสอง สองงานแล้ว แต่งานที่ แต่ดีอย่างหนึ่งงานที่ผมไปถ่ายมันคืองานตอนที่ผมสมัยที่ผมเรียนอยู่นะ ก็ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่มันก็จำฝังใจผมมาตลอดเลยนะว่า ใช้โหมด AV ไปถ่ายภาพเนี่ยในที่ที่แสงมันไม่ได้เยอะมากเนี่ย โอกาสได้ภาพเบลอค่อนข้างสูงเลยนะครับผม โหมด AV นี่ไม่เหมาะอย่างมากสำหรับการที่ต้องถ่ายภาพแอคชั่นอย่าง อย่างรุนแรงนะครับผม ใครที่จะถ่ายภาพแอคชั่นมาที่โหมด M ไม่ก็ ที วี ไปนะครับผม แต่ผมก็เชียร์ให้ใช้ M นะ M จริงๆมันใช้ไม่ยากเลยใช้ง่ายมากนะ ซึ่งเนี่ย Speed Shutter เห็นไหม มันลากของมันเองเนี่ย อย่างถ้าสมมุติไปถ่ายจริงใช้หนึ่งต่อ อ่ะ ถ้าหนึ่งต่อร้อยยี่สิบห้า หนึ่งต่อร้อยยัง ยังโอเคนะ แต่ถ้าเกิดไปใช้หนึ่งต่อยี่สิบเงี้ย โอ้โห ยุ่งเลยนะครับผม คือ อ่ะ ถ้าบอกว่าเลนส์มีการสั่นเนี่ย การสั่นเนี่ย มันช่วยลดความสั่น มันช่วยลดความสั่นไหวของภาพ แต่ถ้าตัวแบบขยับเนี่ย Speed Shutter เนี่ย มันจะส่งผลให้แบบมันเบลอได้นะครับผม อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ซึ่งอันนี้ก็มาแชร์กันนะ แล้วก็เป็นความรู้เล็กน้อยด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เรื่องโหมด M กับโหมด AV นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออธิบายโหมด AV เพิ่มเติมหน่อยนะ ว่าทำไมมันถึงปรับได้ถึง สาม ค่าเลย ทำไมเรา fix ไอ เอส โอ แล้ว แล้วทำไมชดเชยแสงอ่ะ เรายังสามารถปรับได้อีกนะครับ ที่ต่างจากโหมด M นะ คืออันนี้เนี่ยคือเรา มันเหมือนว่าถ้าเราตั้ง ไอ เอส โอ ที่ หนึ่งร้อย นะครับ สมมติผมตั้งไว้ที่แบบว่าภาพคุณภาพภาพที่ดีที่สุดนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมให้มันเห็นโฟกัสได้เห็นชัดกันนะ เราต้องการคุณภาพคุณภาพของภาพที่ดีที่สุดนะครับ แต่เราต้องการภาพที่มันสว่างขึ้นเนี่ย อ่ะ ผมก็ปรับไป อ่า ราคา F สมมติผมเพิ่มค่า F หน่อย อ๋อ ค่า F ต้องปรับตรงนี้ อยู่ในโหมด AV นะ อ่ะ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ อย่างเช่นอย่างนี้ผมต้องการภาพ ต้องการภาพตัวนี้นะ และนี่คือผมถ่ายไปในที่มืดๆตรงนั้นนะ อันนี้คือผมถ่ายไปในที่ที่เขาค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะครับผม จะได้ให้เห็นว่า เออ มันดันในนี่นะ อ่ะ คือเหมือนแบบว่าเราต้องการค่า ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แล้วเราต้องการค่าจุดเชแสงประมาณเนี้ย แล้วเราต้องการค่า F ประมาณนี้ด้วยเนี่ย แต่ทำไมมันยังถึงปรับได้ เราถึงปรับสองค่านี้ได้ คือมันจะเป็นลด speed shutter นะครับ ดู speed shutter ดิ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ศูนย์จุดห้า เนี่ย ซึ่งสถานการณ์ความเป็นจริงเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่บนขาตั้งถ่ายไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กับกล้องที่ไม่มีการสั่นแบบนี้นะ ที่ใช้การสั่นในเลนส์นะ ใช้ไม่ได้แน่นอนนะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะไปลดค่า speed shutter ของเราให้เอง คือ speed shutter มันเป็น speed shutter auto นะครับ ที่เหลือเราสามารถปรับได้นะ แต่ถ้าเราตั้ง ไอ เอส โอ auto เนี่ย บางทีมันอาจจะมี speed shutter ที่ค่อนข้าง มันอาจจะดัน speed shutter ของเราไป ให้ แต่ว่าค่า ไอ เอส โอ เราก็จะ สูงตามไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ดัน ไอ เอส โอ ไปดีกว่านะ มัน ค่อนข้าง safe กว่านะ ถ้าภาพเบลอกับภาพมี noise เยอะเนี่ย ผมเลือกเอามี noise เยอะดีกว่านะ มันยังได้ภาพนะ แต่ถ้าเกิดภาพเบลอนี่คือเจ๊งเลยนะครับผม ต่อให้คุณภาพภาพดีแค่ไหนก็ตามนะ ซึ่ง ไอ เอส โอ เนี่ย แล้วก็ปรับเอา นะครับ ว่ากล้องเรารับได้ที่เท่าไหร่ นะครับผม เอาจริงๆก็ไม่เกินสักสามพันสอง หกพันสี่อะไรพวกนี้ก็น่าจะกำลังโอเคนะ แล้วแต่คนนะครับ ไอ้เรื่อง ไอ เอส โอ นี่แล้วแต่คนนะ อันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองมาใช้โหมด M นะครับ ใช้โหมด M ในการถ่ายภาพนะ โหมด M เนี่ยเราสามารถตั้ง Speed Shutter ได้ แล้วเราก็ตั้งค่าเองได้หมดเลยนะครับผม มันควบคุมเองได้หมดเลย ผมไปยุ่งแค่ความไวแสงแค่นั้น เพราะ Speed Shutter มันดูสถานการณ์ว่า เออ เขาขยับมากขยับน้อยอะไรพวกนี้ แล้วก็ค่อยตั้งตามที่เราต้องการไป ถ้าขยับเยอะๆเดินอะไรพวกนี้ก็อาจจะตั้ง สองสามร้อย ถ้าเกิดแบบอยู่นิ่งๆก็อาจจะตั้งร้อยหนึ่ง แล้วก็รูรับแสงที่ผม fix ไว้ที่กว้างสุดอยู่แล้ว ต้องดูสถานการณ์อีกเหมือนกัน ว่าคนซ้อนกันไหม คนซ้อนกันค่อยหรี่ อันนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับ เรื่อง ไอ เอส โอ เราก็ตั้งไว้ตามแสงนะครับผม ผมแนะนำให้ลองใช้ manual ดูนะ ถ้าเราใช้เป็นเนี่ย คือเราตั้ง ไอ เอส โอ ใช่ไหม แล้วเราก็ส่องในช่องมองภาพ เรากดโฟกัสทีนึงเนี่ย ไอแสงเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า over under อะไรพวกนี้นะ ถ้าเราใช้เป็น เราใช้คล่องๆเนี่ย ชินๆเนี่ย โอ้ย เยี่ยมครับผม มันจะภาพมันจะแบบว่าไม่ over ขนาด ไม่ over มาก และไม่ under จัดนะ อาจจะถ่ายรอมาได้แล้วค่อยไปดึงนะ อาจจะติด under นิดนึงนะครับผม อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด M กับโหมด AV นะครับผม โหมด AV นี่ก็จริงๆเป็นโหมดที่ดีมาก จริงๆเป็นโหมดที่ดีใช้ง่ายมาก มือใหม่นี่ผมแนะนำเลยนะ แต่วงเล็บ ควรจะไปถ่ายที่ที่มีแสงสักนิดนึงนะ หรือก่อนถ่ายเนี่ย คุณอาจจะถ่าย อ่ะ คุณอาจจะตั้งอย่างนี้ กดโฟกัสทีหนึ่งปุ๊บ speed shutter ไม่ควรต่ำกว่าสักหกสิบนี่ผมให้เต็มที่นะ ห้าสิบหกสิบนี่คือเต็มที่แล้ว ผมมือสั่นไง เอาสักหกสิบแล้วกันเผื่อเลนส์ไม่มีการสั่นนะหกสิบ แปดสิบ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ควรต่ำกว่านี้นะ ถ้าเกิด อยู่สักยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องมือนิ่งๆหน่อย ถ้ามือนิ่งๆ นิ่งพอก็ใช้งานได้นะ หรือกล้องตัวนั้นกันสั่นดี บวกเลนส์กันสั่นดีอะไรก็ว่ากันไปอีกทีนะ แต่ว่า speed shutter นี่ก็อย่างที่ผมบอกนะ มันมีผลต่อ motion blur ใช่ไหม ถ้ามือคุณนิ่งแต่แบบคุณสั่น ก็สั่นเหมือนกันนะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยสั่นหรอกแบบนะ คนที่สั่นคือตากล้องนะ เพราะถือกล้องนานๆก็เมื่อยนะครับผม แล้วถืออย่างเงี้ย มันไม่มีทางนิ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะ ไอ้อย่างถ้าผม อันนี้ผมพิงเนี่ยมันก็เลยดูนิ่ง ถ้าเกิดผมไม่พิงเนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่นิ่งแน่นอนนะครับผม ฉะนั้นก็ต้องดู speed shutter นะ ก่อนจะถ่ายนะ ไอ้เรื่อง speed shutter เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผมนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผม ผมก็มาแชร์ความรู้ให้ฟังนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ